ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟเย็นพบประชาชน
เราไม่อยากไปวิเคราะห์วิจารณ์ประเทศจีนคุณดูอย่างอุยกูร์คุณก็รู้นะอย่าให้พูดมากเลย
ฮะ
อุยกูร์เนี่ยนะ ไอ้ประยุทธ์กับเมืองจีนเนี่ยมันพอจะคบกันได้แต่จีนเขาไม่คบหรอกคือจีนเนี่ยเขาทำเฉพาะในประเทศเขา
ฮะ
จีนเขาฉลาดเขาก็ไม่ได้โง่อย่างประยุทธ์เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำเป็นดอกเบี้ยแพงเพราะเขาไม่คบกับมึงฟังไว้ด้วยจริงไหม
เออ
รถไฟขอโทษนะครับ ผมไปคุยกับคนธรรมดาที่ไม่ได้มีความรู้เขาบอกว่ารถไฟไม่ต้องของญี่ปุ่นนะ ซื้อของจีนใครจะไปกล้านั่ง นั่งไปแม่งน็อตหลุดทำไง
ในต่างประเทศก็มีจอดทิ้งอยู่เพราะไม่มีอะไรซ่อมเลย
มันต้องพกไขควงไปด้วย ขอโทษนะครับ ซื้อรองเท้ามันยังไม่กล้าซื้อของจีนเลยของจีนรับประกันคุณภาพเขาห่วยแง่แง่
รับประกันคุณภาพ1 อาทิตย์
รับประกัน1 อาทิตย์ก็ยังดีนะ ผมซื้อไขควงจีนผมขายไปขายมาตะปูอยู่อย่างเดิมไขควงหลุด ไปซื้ออันใหม่เหมือนเดิมครับไขควงหลุดตะปูอยู่อย่างเดิม
ครับนี่แหละของจีน แล้ว
ลุงมีประเด็นอยากถามหน่อย
เดี๋ยวเอาประเด็นนี้ก่อนว่า ทุนส่วนบุคคลที่จีนที่ออกมา ออกนอกประเทศเนี่ยว่ากันว่าเป็นการออกมาฟอกเงิน ลุงมีข้อมูลอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ผมก็ไม่รู้หรอกถึงรู้ก็ไม่บอก
อ้าว
คือมันอย่างนี้ จีนในที่ผมสังเกตนะบางทีสร้างคอนโดสร้างอะไรก็จะไปขายหุ้น ประชาชนก็ซื้อประชาชนจีนนี่เล่นหุ้นเก่งชิบหายนะ
เออ
บางทีไปสร้างตึกคือเมืองจีนมันงงอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะ
ครับ
มันทำเป็นตึกใหญ่ๆเป็นคอนโดเนี่ยบางทีมันทำเหมือนกันหมดเลยนะ <laughs> 4 ชั้น คือมันประหยัดมันไม่ต้องสร้างลิฟต์ไง200 ห้อง4 ชั้นเนี่ยนะ
ครับ
ทำเป็นคอนโดแล้วแม่งสร้างเหมือนกันหมดเลยบางทีดูลำบากต้องจำเบอร์ที่มันเขียนภาษาจีนเราจำไม่ได้ <laughs> ห้องนั้นห้องนี้เหมือนกันหมดเลยมันทำแบบเดียวกันแล้วประเภทพื้นที่มันเป็นกิโลเมตร เดินกันอ้วกเลยครับเวลาไปเดินเล่นเมืองจีนโอ้โหถ้าเดินเนี่ย
อืม
มันมาก
ครับ
แล้วคนจีนก็จะมาซื้อให้คนต่างประเทศเช่า
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้หมู่บ้านที่ผมเล่านะมีเบเวอรี่ฮิลล์นะ
ฮะ
คือประเภทหมู่บ้านผู้ดีนะคนจีนจูงหมาครับ
อ๋อ
แล้วลูกก็เรียนภาษาอังกฤษ ลูกนะแล้วก็นโยบายลูกคนเดียวมันทำให้เกิดฮ่องเต้
อืม
คือทุกคนเอาใจเด็กคนนั้นคนเดียว
อ๋
อ๋อ
เสียหมดเลยครับ
อ
เมื่อก่อนรุ่นผมเนี่ย ใครมีลูกต่ำกว่าโหลหนึ่งนี่อายเขาชิบหายเลย
สมัยก่อนมันไม่มีกิจกรรมการเมืองอะไรไม่มีอะไรทำ
ต้องโหลหนึ่งครับบ้านผมลูกน้อยที่สุด
มาสมัยก่อนเขาใช้ทำนา
ไม่เวลาว่างมันเยอะปั๊มลูกกัน
บ้านผมลูก
ลูกหลานจะเป็นแรงงานเป็นแรงงาน
อ๋ออ๋ออ๋อ
สมัยก่อนยังไม่มีถุงยางอนามัยมีแต่ถุงกอบแก๊บมันใช้ไม่ได้
ถุงยางมีชัย
นะ แล้วก็บ้านผมมีลูก10 คนอายเขาชิบหายเพราะข้างๆบ้านมี15 18เยอะ เยอะไปหมดเลยนะ
อ่ะ
แล้วก็ การแข่งขันมันมีครับ แล้วบ้านบ้านหนึ่งนะขอให้มีคนเก่งคนเดียวนะบ้านนั้นเจริญ
อืม
ขอให้มีคนเดียวมันเป็นเถ้าแก่ที่เหลือมันเอาน้องๆไปเป็นลูกจ้างหมด
อ๋
เอ
<laughs>
อระบบนี้
อ
เมื่อสมมุติอันนี้ไม่ได้ว่าคุณทักษิณนะ เมื่อชินวัตรนี่มีทักษิณคนเดียวนะเลี้ยงได้ทั้งบ้านจริงไหม
คงจะอย่างนั้นฮะ
ไม่รู้กี่หมื่นล้านเนี่ย
นี่โอ๊คก็ไม่ต้องทำมาหาแดกเลยครับ
ฮะ
ก็
เขาก็ใช้น้องเขายิ่งลักษณ์นี่ขายเยลโล่เพชรเจ็ดนะ
เออ
เขาเลี้ยงเป็นเขาไม่เหมือนภูมิพล
ก็ต้อง สุดท้ายก็ต้องทำเองอยู่ดีไม่ได้เหรอผมว่าเพราะว่า
ไม่เหมือนภูมิพลเลี้ยงวชิราลงกรณ์60 กว่ายังไม่ได้นั่งเก้าอี้เลย มัวแต่เป็นเพย์บอยมัวแต่ไปไล่จับลูกน้องเก่าไล่จับลูกน้องเมียเนี่ย ยังยิ่งลักษณ์เนี่ยนะอายุต่างจากทักษิณ18 ปีเนี่ย
ครับ
ยังกับพ่อกับลูก
ก็เขาก็เอาไปลือกันว่าเป็นลูกสาวลับๆนะ
แล้วเขา
เออ
ทางฝั่งนั้นนะครับ
ก็อย่างนี้นะครับ เขาก็ให้มาทำงานเนี่ยนะจบให้มาทำงานเป็นเซลล์ ให้มาทำงานขายยูโรเพชรเจตขายอะไรเนี่ยนะคือขายสมุดโทรศัพท์ เขาเลี้ยงเนี่ยนะคือคนจีนเนี่ยเขาจะเลี้ยงเนี่ยเขาจะให้ลูกเนี่ยไปเป็นลูกจ้างคนอื่น คนจีนถืออย่างหนึ่งนะครับตามหลักจริงเขาจะไม่ทำงานกับญาติ
อืม
ทำงานกับญาติมาเกรงใจให้ไปเป็นลูกจ้างคนอื่นอย่างน้อยก็ไปสืบความลับ
มีปัญหา
<laughs> ไปเป็น spy คู่แข่ง ไปให้คนอื่นเขาไอ้นั่นก่อน
ครับ
รู้ว่าเป็นลูกจ้างมันต้องไล่จากชั้นต่ำขึ้นไป ให้เขาโขกเขาสับจะได้รู้ว่าวันหลังไม่ไปโขกสับคนอื่นนะไม่ใช่มึงไปแก้แค้นโขกคืนนะ จะได้รู้ตรงนั้น นะ ทีเทียนมันเหมือนไปถึงไหนเลยเนี่ย
ก็วนมาพระเทียนทำไมก็
เอาลองเราข้ามไปเรียนคงจะไม่ได้คำตอบ
มี
เดี๋ยวมีคำถามนิดนึงว่า อยากฟังความเห็นของลุงกรณีว่าหากประชามติที่จะเกิดขึ้นครั้งเนี้ย ในกระบวนการของคสช.แล้วเขาทำให้มันผ่าน โดยวิธียังไงเขามีธงว่ามันผ่านแล้วคนเสื้อแดงจะไปยังไงกันต่อ
คือจริงๆอะนะ เราอย่าไปเล่นในเกมเขาเลย
ครับ
อย่าไปเล่นเกมนี้แล้วมันยิ่งกว่าไอ้วอลเลย์บอลไทยไปตีกับญี่ปุ่นนะหนักกว่านั้นอีก
คือรู้ว่ามันโกงแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือยังไง
หนักกติกาข้อที่หนึ่งนะ มันเอาอะไรมาทำ มันปล้นมามันเขียนรัฐธรรมนูญซึ่งถ้าผ่านมีการเลือกตั้งมันก็แต่งตั้งครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ่าใช่
มันไม่ใช่สวมันแต่งตั้งทั้งหมดขอโทษคุณไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะสวมันแต่งตั้งหมดนะ
คือเขาบอ
แล้วสวยังเสือกจะมาเลือกนายกอีก
กไม่ผ่านเขาอยู่ต่ออ่า
มันก็ออกทำนองหน้าด้านไง
แต่จริงๆจริงๆยังไงผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขามีธงเหมือนตอนปี50นั่นแหละทำยังไงก็ผ่านอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่ใช่
ยังไงครับ
ตอนนี้จตุพรเพิ่งมาพูดบอกว่า
ว่า
ตอนนี้มีคนยื่นให้ผู้ตรวจการ
ครับ
ผู้ตรวจการไปตีความ อะไรมาตรานั้นมาตรานี้เนี่ยมันจะล้มประชามติ
อ๋อก็คือ
คือยังไงนะยังไงเขาเรียกว่าเลื่อยน้ำแข็งครับ ดึงไปหน้าดึงไปหลังกินทั้งคู่
ยังไงครับ
ออกมาผ่านไม่ผ่านชนะทั้งคู่ถ้าไม่ผ่านไม่ผ่านใช่ไหม
อธิบายหน่อยครับลุง
กูอยู่ต่อ
แล้วถ้าผ่าน ก็ได้ผลประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกไหมครับ
ถ้าผ่านใช่ไหม
ครับ
พวกมึงยอมรับนะไอ้เสื้อแดง
มึงมาร่วม
คนส่วนใหญ่ยอมรับ
โหวตกับกูอยู่แล้วแสดงว่ามึงยอมรับกติกากูถูกไหม
ยอมมึงต้องลงมาสมัครไอ้จตุพร ไอ้เว้งมานี่เลยที่ดงที่ดาเนี่ย
ก็คือสุดท้ายแล้ว
ณัฐวุฒิ
เราต้องไปอยู่ในระบบเขาไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านยังไงก็ตามใช่ไหมครับ
มาเลือกตั้ง ไปก่อนคือซื้อเวลาไปเรื่อยๆ
ไม่ว่าจะไปทางไหนไม่ว่าจะเยสหรือออกโนหรือว่ายังไงยังไงเขาซื้อเวลาต่ออยู่แล้วถูกไหมฮะแล้วมวลชนจะทำยังไงต่อกัน
มันพูดคำหนึ่งนะ ตอนนี้พูดคำซึ่งแปลกมากๆ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ในฐานะรัฐธิปัตย์จบแล้วครับถ้ามึงพูดคำนี้นะม.44 รัฐธิปัตย์จบแล้ว มันทำอะไรก็ได้ อยู่ๆมันบอกเฮ้ยไม่ต้องเลือกหรอกเว้ยเปลืองงบประมาณเกิดความวุ่นวาย ง่ายนิดเดียวครับ ถ้าจะไม่เลือกนะผมเขียนคำประกาศให้ก็ได้ เนื่องจากมีข้อโต้แย้งกันมากถกเถียงทำให้เกิดความแตกแยกคสช.มีความหวังดีต้องการความสงบไม่ให้เกิดความเพราะนั้นไม่ต้องประชามติจบ
แถมมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่สามารถทำให้เลื่อนยาวได้อีก
อุ้ยเหตุการณ์ทำเองก็ได้เยอะแยะไปเนื่องจากธรรมกายก่อความไม่สงบว่าไปนู่น
ก็คือสุดท้ายแล้วอันนี้คือ ถ้าว่าตามหลักนี่คือเกมที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราเข้าไปร่วมเล่นสร้างความชอบธรรมให้เขาหรือเปล่าครับ
เราอย่าไปเล่นเกมมันเราเล่นเกมเราเองมันพูดไงช่างแม่มันเรากำหนดเลยว่าวันไหนมึงจะจบ
ฮะ
วันไหนมึงจะต้องพิการกำหนดไปเลย
อืม โอ้ยโหดจังเลย
สมมุติไงที่ผมพูดนี่เป็นเรื่องตลกเรื่องคุยเล่นนะครับอย่าซีเรียส
ก็ทุกวันนี้ก็เหมือนพวกพิการอยู่แล้วเออ
ขายหัวเราะ วันนี้จะมีอุบัติเหตุนะไอ้คนนี้ต้องไปนู่นไปนี่นะ
อ๋อ อ๋อ
จะบล็อกนะ
ครับ
มึง
โอ้ยเป็นอย่างนั้นเลยเหรอลุงเนี่ย
ยกบทบ้าน
เฮ้ยอันนี้มันจารชนนะ
ไฟไหม้ ฮะไม่ใช่อันนี้เป็นนิยาย
เออ
คุณดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม
เอออันนั้น
มัน imagine จนรวยอ่ะ
มันหนังพ่อมด
คุณต้องมี imagine ครับแบทแมนซูเปอร์แมนมีจริงหรือเปล่า
อ๋อลุงก็เราไปว่าเหตุการณ์มันมาจากสถานการณ์จินตนาการเหรอ
มาจากจินตนาการครับทุกอย่างมาจากจินตนาการหมด
เอาไปใช้กับสถานการณ์จริง
เป็นเกม
เช่น
เราก็กำหนดที่เราอย่าไปเล่นเกมมันมึงพยายามกูไม่สนใจ
ยังไง
อย่าไปสนใจว่าโหวต no no โหวตช่างแม่มัน
แล้วเราให้เราทำยังไงครับเราจะทำไงให้ออกเสียงของเราได้บ้าง
อย่าไปทำเรื่องไม่เป็นเรื่องเด็กเล็กให้ของ คุณต้องกำหนดเกมเองครับกำหนดว่า
ว่าจะเผด็จศึกวันไหนหรือยังไงเหรอ
คุณชนะประชาชนเฮด้วยมึงจะทำไงก็ได้ให้มันชนะ ล้างไอ้พวกเฮียนี่ให้หมดจบประชาชนเฮ มึงไม่ต้องประชามติหรอกนะแล้วอย่าไปคอมเมนต์นะครับ อย่าไปเถียงเรื่องไม่เป็นเรื่องประชามติประชาไปครับจะโหวตโนโนผ่านผ่านช่างแม่มัน
ยังไงก็ผ่าน
มันจะผ่านไม่ผ่านช่างมันแต่มันไม่ผ่าน มันไม่ผ่านมันจะต้องจบทั้งหมดพวกมึงมีสองที่ให้อยู่ ไม่อยู่คุกก็อยู่วัดจบ
วัดธรรมกายอะ
ไปบวช
อยู่วัดอยู่ใต้ดินวัด คือ เราต้องกำหนดเกมอ่ะเราต้องกำหนดทุกอย่างประเทศนี้ในเมื่อมึงกำหนดได้กูทำไมจะกำหนดไม่ได้ ในเมื่อมึงกำหนดให้กูต้องไปโหวต ในเมื่อมึงกำหนดว่าจะโหวตก็ได้ไม่โหวตก็ได้จะอยู่ตอน
ยังไงก็อยู่
มึงกำหนดกูก็กำหนดกูไม่เล่นเกมมึงกูจะกำหนดชีวิตให้มึงว่ามึงจะอยู่ถึงวันไหน
จะคืนอำนาจวันไหน
วันไหนมึงจะ ICU วันไหนมึงจะปอเต็กตึงกูจะกำหนด มึงกำหนดได้กูมีเยอะกว่ามึงอ่ะ ประชาชนเราเยอะกว่ามันใช่ไหม
ครับ
เยอะกว่ามันนะความรู้ความสามารถมันเรียนทหารมันใช้แต่ปืนอย่าไปรู้เรื่องอะไรเราใช้ทุกอย่างครับ
เขาใช้กำลังพลนิดเดียว
คนไหนทำกับข้าวก็ใส่อะไรเข้าไปให้มันกิน
แต่มีปืนเขา ก็ชนะประชาชนจำนวนเยอะกว่าได้อยู่นะ
มึงมีปืนแล้วมึงต้องกินข้าวไหม
กินครับ
มึงต้องนั่งรถไหม
นั่งครับ
มึงต้องไปร้านหมอรักษาพยาบาลไหม
ไปครับ
มึงต้องไปตัดผมไหม
ไปครับ
ตัดผมนี่พามใบมีดโกนปาดคอ
แต่ว่าพวกนี้เขามีสวัสดิการทหารหมดอยู่แล้ว
มัน ก็มีคนที่คือทหารมันเป็นพวกเราก็มีมึงอย่าไปแสดงตัวอย่าไปเดินขบวน คนแต่ละคนมีหน้าที่เดียวครับเดินขบวนนี่อย่าเดินเด็ดขาด อย่าชุมนุมอย่าใส่เสื้อแดง เราเน้นด้วยการปฏิบัติทำให้มันชนะถึงวันเวลานะ ญี่ปุ่นตอนบุกประเทศไทยนะ
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าเป็นญี่ปุ่นนะ
อ้าว
พอญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกไม่แต่งชุดซามูไรกิโมโนออกมาเฉยเลย
อ๋อ
ท่านพิภูสุขงง ไอ้พวกนี้แปลงออกมา
เอ้ยมันมาจากไหนเหรอ
มันมาแปลงตัวมันอยู่ในปองกับคนไทยเนี่ย
อืม
พอญี่ปุ่น ยกพลขึ้นบกแม่งซามูไรออกมาเต็มเมืองเลยเว้ย มันเหมือนเวลาฝนตกกบมันออก ฮะฝนตกกบปลามันออกหมดเลยมันก็ซุ่มซ่อนอยู่ครับ
ลุงอยู่ทันยุคนั้นไหมครับ
ฮะ
อยู่ทันยุค
โอ้ยมันสงครามโลกครั้งที่สอง
ไม่ทัน
ตอนนั้นผมเกิดแล้วแต่ไม่รู้เกิดเป็นอะไรเกิดเป็นโบเบอรี่
<laughs> เออ
นึกจำไม่ได้ต้องไประลึกชาติก่อน
เอาง่ายๆก็คือว่าเรากำหนดเส้นตายให้เขาแทนที่ให้เขามากำหนดเส้นตายให้เราถูกไหม
คุณปรึกษากัน3 คน 5 คนนะครับคณะราษฎรนะมันปรึกษากี่คน4ทหารเสือ คุณก็ปรึกษากันดิ คุณอยู่ศรีราชแล้วคุณอยู่ไหนอยู่พลหนึ่งหรืออยู่ที่ไหนสี่เสาใช่ไหมทหารคุณมี
อ๋อ
4-5 คนปรึกษากันทุกคนพอจะไอ้นั่นก็ได้ ปรึกษาว่าจะทำไงเดี๋ยวมีคนประกาศ
คุณลุงลองยกตัวอย่างสิสมมติจะมีคนจัดตั้งอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยรับเขาจะรับแบบไหน ทำยังไงไม่ให้เสียรับมีอะไรจะแนะนำเขาไหม
หน้าต่างมีหูประตูมีช่องนะเรื่องพวกนี้
เออเออ เออ
คุณก็กำหนดกันเองนะ
ใครรู้ก็โดนหมดนะครับ
เออ
คุณมาคุยนะคุณทำอาชีพอะไรถนัดอะไรวะ
เออ
ทำอะไรได้วิทยาศาสตร์อะไรเคมีฟิสิกส์ทำอะไรได้นะหรือทำไม่ได้ก็การข่าวคอยสืบคอยหาข่าว และ 4-5 คนนี้ก็คุยกัน มอบหมายแล้วก็จัดตั้งโค้ด กันเองครับว่าพูดนี้หมายถึงนั้นนั้นถึงนี้ซึ่งคนฟังคนอื่นจะไม่รู้เรื่องในกลุ่มของคุณ
อ๋อ
แล้วก็มีคนประสานเดี๋ยวจะมีคนมาประสานคุณเอง คุณทำไว้เตรียมไว้นะ ถึงเวลาหนึ่งมันจะมีคนประกาศมีคนมาประสาน อันที่ที่ผมพูดทั้งหมดเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับอย่าซีเรียส
งงฮะคุณลุงมันยังไงถึงเวลาจะมีคนมาประกาศหมายถึงอะไร
มี จะมีกันแล้วกัน
อ๋อแต่ยังเผยไม่ได้
ไม่มีประกาศคุณก็ประกาศเองนี่วะ
อ๋อ
จะไม่ยากอะไร
ตกลงมีไม่มีไม่รู้นะครับ
ครับ
ถ้าคุณชนะคนเอาด้วยครับ
อ๋อ ครับ
คนเบื่อความพ่ายแพ้เบื่อนั่นเบื่อนี่มาเถียงโหวตโนไม่ดีโหวตไอ้อย่างนั้นอย่างนี้จะแพ้เสียเวลา
ครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งฮะ สรุปแล้วการจลาจลลุกฮือมันจะมีจริงไหมครับ ถ้าจะมีโดยเงื่อนไขอะไร
จลาจลลุกฮือเพื่ออะไร บางครั้งเราลุกฮือเพื่อให้ต่างประเทศเข้ามา
อย่างเช่นรัฐบาลคสชเนี่ยคนสามารถจะออกมาขับไล่ได้ไหม
บางครั้งถ้าคุณพร้อมนะคุณต้องมีอย่างอื่นวางไว้แล้วนะมีแปลนไว้แล้วว่าคุณลุกฮือเพื่ออะไร แผนกอลุกฮือตรงนี้ไอ้ตรงนั้นทำนี้ตรงนี้ทำนั้นตรงนั้นทำนี้ให้มันปั่นป่วนยังไง หน้าบ้านอย่างนี้หลังบ้านหลังคาบ้าน คุณจะต้องจุดพร้อมๆกัน
ครับ
ไม่ให้มันมีที่ไป ให้มันมีอันเป็นไปพูดง่ายๆให้มันปกครองประเทศนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นเผด็จการกูไม่มึงปกครอง กูจะล้มพวกมึงให้ได้ และอนาคตชีวิตพวกมึงอยู่ในมือเราจะเป็นพระพรหมครับลิขิตชีวิตมัน เราทำไมจะลิขิตไม่ได้เราประชาชนเนี่ย ประชาธิปไตยคือประชาชนเป็นใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องร้อยเรียงพลังของเรา เค้นเอาความรู้ความสามารถสติปัญญาของเราออกมา ไอ้นี่ผมพูดนี่เป็นไอเดียนะครับ
มันจะมีถึงขั้นต้องตุนอาหารกันไหม
ตุนก็ต้องตุนแต่ที่สำคัญที่สุดนะ สำคัญที่สุดถ้าคุณเตรียมการให้ดีนะ เตรียมการทุกอย่างให้ดีลบชนะให้เร็ว เด็ดขาดเบ็ดเสร็จ ความเสียหายจะน้อย ถ้าคุณปล่อยให้มันเป็นไปเองโดยที่ไม่รู้ไม่ชี้ไปชุมนุมเทียนอันหมงอันเหมือนน้องคุณเนี่ยนะ
ครับ
เละ แล้วไม่รู้จะเอาอะไรไปมามคปด
หมาฆ่าไปแดก
ออกมาแล้วแต่ เราจะชนะบนความ <laughs> มาอีกแล้ว คือคุณจะต้องเป็นคนกำหนดเองอ่ะอย่าให้มันเป็นไปเองครับ
ครับ
ในเมื่อมันกำหนดแล้วก็ต้องกำหนด กำหนดมากน้อยก็ในกลุ่มแล้วครับ บางทีมันก็มีผู้เสียสละ
อื
การทำลายป้อมปืนนวโรนมันก็มีหน่วยกล้าตายมันมีครับนะ
ม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่าง เราคิดเอาไว้อย่างน้อยที่สุดที่ผมพูดนี่บางคนอาจจะว่าเพ้อเจ้อนะ
ครับ
แต่มันเป็นความฝัน
มันเหมือนในหนังเลยอ่ะลุง
แล้วทำไมผู้เสียสละไม่ใช่ฝ่ายอีลิททำไมต้องเป็นชาวบ้านอยู่เรื่อยไปล่ะครับ
ใครบอกคุณ
มันจะเสียสละทำไมไอ้ไฟอีลิท
อีลีทเนี่ยเสียสละชาวบ้านเสียสละไม่เป็นหรอกชาวบ้าน IQ ไม่ถึง
อ้าว
อ้าวไม่ได้ดูถูกชาวบ้านเลย
อีลิทเนี่ยจะเสียสละที่สุดครับ
เพราะ
เพราะว่าความต้องการมันสูงมันรู้อะ ความผิดหวังมันเยอะในอีลิทเนี่ย
แต่ความเสี่ยงทางชีวิตและเรื่องของสวัสดิภาพมันอยู่ลงอยู่กับชาวบ้านเยอะกว่านะครับ
ชาวบ้านเยอะกว่า
ไม่ ไอ้นั่นมันม็อบธรรมดาม็อบหลอยถ้วยม็อบธรรมดาเลอะเลอะเทอะแต่เวลาเสียงคุณไปดูจริงๆคมที่จริงๆนะมีแต่อีลิทนะครับ ไม่มีว่าไม่มีความรู้จบป.4 ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยไม่มี นักปฏิวัติแต่โรเชกัวล่าเป็นหมอนะ
อ๋อถ้าไม่จบเกินป.4 เป็นนักปฏิวัติไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ผมหมายถึงที่คุณถามไง
เออ
คือมันอย่างนี้นะคนเราเนี่ย
ครับ
จะสุขทุกข์มันเป็นความเปรียบเทียบ คนที่เป็นอีลิทเนี่ยความคาดหวังมันสูง มันอกหักเยอะครับไอ้ชาวบ้านยังไงกูก็จนอยู่แล้วใครมาเป็นกูก็จนเฉยๆก็มีจริงไหม
อืม ครับ
บางทีก็ทำด้วยอารมณ์ว่า บางทีไอ้ความคาดหวังหรือแผนการหรือว่า ไอ้วิสัยทัศน์ vision มันไม่มี มันน้อยอ่ะมันไม่เคยทำอะไรมากอย่างมากได้วันละ 200-300 จบไม่เคยเป็นหมื่นล้านพันล้าน ไอ้ตรงนั้นน่ะความอกหักความคาดหวังมันสูง จินตนาการมันเยอะความคิดความอ่านมันมีแล้วมันมีช่องทาง ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ จะมีหรือไม่มีเนี่ย บอกไม่ได้ แต่มันเป็นการจุดประกายครับว่าคุณต้องเล่นเกมของคุณนะ
ครับ
ต้องพึ่งตัวคุณเองนะ พึ่งความรู้ความสามารถ จำนวนคนเราเยอะกว่านะครับเราจัดเรียงให้ดี ใช้ศักยภาพอย่าทำตัวเป็นเบี้ยนะครับ อย่าไปชุมนุมนะชุมนุมคือลดศักยภาพเพราะเราทำตัวเป็นเบี้ย
อ๋อ
แต่ละคนเนี่ยมันมีความรู้ความสามารถที่มันถนัด
เอาไปแล้วไปว่าตู่เต้นเขายังทำไมอ่ะไปตู่เต้นเขาก็จัดชุมนุมเหมือนกัน
ก็เรื่องของเขาไงคือคนละอาชีพมันเราไม่พูดถึงเขา
อ๋อครับครับ
คือมันคนละเรื่องเขาทำเขาไปเป็นอาชีพเขาก็ทำงั้นไป
เฮ้ย
อาชีพเราก็คือว่า เราต้องเปลี่ยนให้ได้ อะไรก็ได้ประชาชนต้องการชัยชนะต้องการจริงจัง ประชาชนเบื่อครับเบื่อคำพูดว่ายังไม่พร้อม มันติดคุกนะมันเสี่ยงนะ
เออ ครับ
แล้วใครมาดูแลคนติดคุกไอ้อย่างนี้อย่าไปพูดครับใครจะดูแลช่างแม่มันเราเอาให้ชนะ
คุณลุงครับ ครับ คุณลุงครับโดยประวัติแล้วเนี่ยงานปฏิวัติหรืองานอะไรพวกเนี้ยงานเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องคนใช้คนเหมือนชั้นกรรมาชีพหรือรากหญ้าเนี่ย เข้ามาร่วม แต่เรา วิสาหกิจเรา ชั้นแรงงานเราถูกคุมไว้หมดมันออกมาร่วมปฏิวัติไม่ได้หรือออกมาเปลี่ยนแปลงประเทศไม่ได้เนี่ยมาถึงขั้นนั้นไหมเพราะอะไร
มันไม่จริงหรอก ตรงนั้นน่ะมันเป็นทฤษฎีแต่เก่าก่อน
ครับ
แต่เก่าก่อนการผลิตมันอยู่ในขั้นหนึ่ง
อ๋อ
การผลิตมันอยู่ในขั้นของอุตสาหกรรมเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยี
ครับ เทคโนโลยีอุตสาหกรรม
เทคโนโลยีครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ความคิดว่าวิสัยทัศน์คุณมองโลกยังไง ทำไมการตรัสรู้มันถึงมีแต่คนมีความรู้ไปตรัสรู้ฮะ มีขอทงขอทานไม่มีครับ มันต้องคนมีความรู้นะ คนที่พอจะรู้ แล้วก็มีความสำนึกทางชนชั้นประธานเหมาก็เป็นครูนะครับ ไม่ใช่ไม่รู้หนังสือ
ฮะ
คือต้องรู้ต้องอ่าน ต้องรับความคิดใหม่ๆแล้วโลกสมัยใหม่เนี่ยมันรู้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวอย่าหาว่าผมว่านะ
ฮะ
คอมมิวนิสต์ยุคเก่ามันตกยุคมันไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอก เพราะมันไม่รู้อินเทอร์เน็ตมันได้นู่นก็ไม่เป็นนี่ก็ไม่ได้
ยุคเก่านี่หมายถึงที่ยุคที่ลุงไปเข้าป่ามาหรือเปล่า
ส่วนใหญ่เลยมันตกรุ่นคือมันไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไง
ก็คือใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้หรือยัง
คอมมิวนิสต์บางคนยังบอกว่าเราแพ้ทุนนิยมมันไม่ใช่มึงแพ้ตัวมึงเองนะ
อ่า
ไอ้คอมมิวนิสต์เพราะนั้นคุณถามว่าทำไมคอมมิวนิสต์มันไปอยู่รักษาพระองค์หมด
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นความคิดในยุคนั้น คนเราเนี่ยนะ มันอยู่ที่อาชีพการงานอยู่ที่ความเป็นมาอยู่ที่ พื้นเพว่ามันมาอย่างไง แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำ
แค้นพรรคอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรผมไม่เป็นแล้วแม่งไส้
ผมบอกคุณนะ
อะไรครับ
ผมอาจจะพูดแปลกนะ
แตกตลอดเลยครับ
คนที่จะเป็นนักปฏิวัติต้องมีความคิดเชิงธุรกิจนะครับ ผมไม่ได้ว่านะคนที่ไม่เคยทำธุรกิจจะเป็นนักปฏิวัติไม่ได้
ยังไงไม่เกี่ยวกันเหรอ
เกี่ยวครับ มันเป็นโลกสมัยใหม่
จิตรภูมิศักดิ์เคยทำธุรกิจอะไรครับ
จิตภูมิศักดิ์ถ้าอยู่ตอนนี้ผมว่ามีปัญหาแน่ๆจริงๆนะคือ มันเป็นโลกประชาธิปไตยทุนสมัยใหม่เทคโนโลยี
คุณลุงจะกลัวเขาเหมือนตาเนาเหรอ
ไม่ ผมก็ไม่รู้นะคืออย่างนี้นะ คนเราเนี่ยสภาวะการอาชีพการงานมันจะกำหนดความคิด
อืม
คอมมิวนิสต์บางคนบอกว่านักธุรกิจเนี่ยเป็นนายทุนมันไม่จริงนะ
อ่า
คนที่เป็นข้าราชการต่างหากที่เป็นขุนนางถ้าคุณมองในทางตรงข้ามนะ
ในทุนของรัฐ
คนที่เป็นนักธุรกิจสมัยใหม่เนี่ย คนถึงจะมีความคิดก้าวหน้าอย่างพวกอะไรบิลเกตพวกมาร์คซักเกอร์เบิร์กใครต่อใครเนี่ย
แจ็คมาอะไรพวกนี้นะ
จะเป็นคนสร้างโลกไอ้พวกนี้จะเป็นนักปฏิวัติ มันเป็นการปฏิวัติเทคโนโลยีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณปฏิวัติแล้วเนี่ย คุณทำให้มันแย่ลงไม่ใช่ใช้ 3G ไปใช้เหลือ 1G เนี่ยมันชิบหายหมด
อืม
มันมีแต่ 3G 4G 5G เทคโนโลยีนาโนนู่น คุณเป็นนักปฏิวัติคุณรู้เรื่องนาโนไหม นาโนนี่ระดับโมเลกุลแล้วนะ
ครับ
เปลี่ยนโมเลกุลเปลี่ยนโครงสร้างนะ ระดับที่มันยีโนระดับสารพัดที่มันเทคโนโลยีมันแข่งที่ตรงนั้น คุณจะเป็นนักปฏิวัติคุณต้องรู้เรื่องพวกนี้แต่คุณไม่รู้คุณปฏิวัติไม่ได้เพราะมันรู้จะทำอะไร
ก็คือถ้าเราจะปฏิวัติระบอบของประเทศไทยเราต้องสร้างเทคโนโลยีใหม่แค่นั้น่
ไม คนลงจะสื่อว่าคุณต้องย่อขนาดลงมาเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นนาโน
คุณอย่างน้อยคุณต้องเข้าใจ globalization คุณต้องเข้าใจว่าโลกมันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว มันติดต่อถึงกันหมดทันทีทันใดมันเหมือนสมัยประธานเหมา ประธานเหมาอยู่ตอนนี้เขาคงเมาเหมือนกันนะไม่รู้เรื่องแล้วเพราะมันโลกมันเปลี่ยน
อย่าว่าประธานเหมานะมีคนเขามา
โลกมันเปลี่ยน ประธานเหมาจะต้องเป็นประธานขายปลีกนะเหมาไม่ได้ มันรายละเอียดมันเยอะ
คนละเรื่องโถ ครับโอเคฮะคนลงฮะวันนี้ก็ได้สาระพอสมควรทั้งเรื่องในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับ
มีทั้งสาระทั้งขำขันนะครับก็
ก็ อาทิตย์หน้าคุณลุงก็ยังอยู่กับเราเช่นเดิมนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ขอบคุณคุณลุงมากนะครับมีภาพรมราชวาทอะไรไหมฮะเพราะว่า
อาทิตย์หน้า
อีกตั้งอาทิตย์หนึ่งจะได้เจอกันพี่น้องฮะเชิญครับคุณลุงครับ
ฉันก็อยากจะขอเตือนพวกเธอนะ
อันนี้ในนามใครครับ
ไอ้คสช.สนช.ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ช่วยเร่งกันหน่อยนะ กูมีเวลาให้พวกมึงไม่มากนัก โดยเฉพาะธรรมกายเนี่ย ลุยได้ลุยเลยนะจับได้จับเลย ศาลเป็นของเราจะกลัวอะไรมัน ยัดไปเลยข้อหา อะไรก็ได้ รับเงินทักษิณแล้วก็ว่าไปเสื้อดงเสื้อแดงนะก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดน เคยช่วย3จังหวัด4จังหวัดภาคใต้มันทำอะไรเอาไปโยงให้หมด นะ จัดการให้เรียบร้อย หรือจะเป็นรูปเสี่ยโอแขวนคอมีว่าตอนนี้หรือไม่มี <laughs> ทำอะไรก็ทำไปนะ
ไม่มีแล้ว ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับเดี๋ยวเราก็คงจะปิดเบรกนี้ไปสักครู่นะอีกช่วงหน้ามาพบกับช่วงร้องรำนำเพลงครับ
ครับผม
สักครู่ครับ
ไฟเย็นพบประชาชน